สวัสดีค่ะ วันนี้จะอ่านหนังสือมานีมานานะคะ บทที่2ค่ะ
มาเริ่มกันเลย บทที่เท่าไหร่นะ
บทที่2
โอเค เริ่มได้
อา มอ อี มี อา มี นา นา มี งู นา มี ปลู กา ดู ปู งูดูปู มอ อามา นอ อี นี มานี มอ อามา มานา อา
ยุ่ง
คราวนี้เปิดไปหน้าแบบฝึก
ค่ะค่ะ
ไหนนะแบบฝึก
ก็นอนเฉยๆได้นอนเฉยๆอย่างนี้
อย่าตอนนี้จะมีอะไรจะบอกแต่ย้อนกลับไปดูหน้า1กับหน้า2ได้นะคะ
อ่านบทที่2ต่อเลย
อันนี้บทที่ 3
โอ้น่ากินจังเลยน่ากินไหม
ดู
แบ่ง
ปูงู หู ตา มาอามามา ปาอาปาปาพา นา หู
หืม
นา หา อากา ตีมา
หืม
ตี มออีมี มี ตีมี ปาอีปี ปี ดอ ดออีดี
นี่ไงกะเพราสุก
ตีมี ปี ดี ตา ตา ปู ตาปู ปูนา หาอูหู หูตา ตีตาป
นี่ นี่แน่
ู
ติดเลยทีนี้ติดเลย
ดู ดีดี
ติดเลย อ้าวไง
อาด
ติดอยู่กับแม่เลูยนะ
กา
ส่งไปนั่นก่อน
ตาดู งู มออามามา หา ตา ดูปูนา หาปูนา งู มออีมี งูมีตา มออีมี มีปูนามิมา
คราวนี้อ่านจบบทที่เท่าไหร่แล้วคะ
บทที่2กับบทที่นี่
โอเค
ตอนนี้